บทนำสาเหตุของการพบพาน รัชศกหมิงอิ๋ง ปีที่ 11 เมื่อคิมหันตฤดูใกล้หมดไป สารทฤดูใกล้เข้ามาเยือน ฮองเฮาผู้มีสภาพร่างกายอ่อนแอจนไม่อาจตั้งครรภ์ได้มาตลอด10 ปี กลับตั้งครรภ์ขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ ทำให้ฮ่องเต้ทรงปลื้มปิติยินดียิ่ง เพียงแค่พระองค์ทรงนึกขึ้นได้ว่าฮองเฮาเคยพึมพำอยากดื่มชาร้อนๆในช่วงเหมันตฤดู พระองค์ไม่รีรอที่จะรับสั่งให้เหล่าขุนนางทั้งหลายออกตามหาชาเลิศรส และทรงตรัสอีกว่าหากขุนนางผู้ใดสามารถนำชาเลิศรสที่ทำให้ฮองเฮาพึงพอใจได้ดีที่สุดกลับมาได้ พระองค์จะทรงรับฟังคำขอของคนผู้นั้นเป็นการตอบแทนอย่างไม่มีเงื่อนไข หลังจบการประชุมในท้องพระโรง ขุนนางรูปงามผู้หนึ่งได้ทราบถึงกระแสรับสั่งขององค์ฮ่องเต้ ก็ไม่รอช้าเดินออกจากท้องพระโรงด้วยท่วงท่าสง่างาม ทว่าฝีเท้าว่องไวยิ่งกว่าอาชาเสียอีก เป้าหมายตั้งแต่เยาว์วัยของบุรุษผู้นี้คือยศฐาบรรดาศักดิ์ เขาหวังว่าสักวันจะสามารถยืนอยู่เหนือบิดาของตนได้ เมื่อกลับถึงจวนสกุลเฟย ขุนนางหนุ่มสั่งให้บ่าวเกือบทั้งจวนออกตามหาชาเลิศรสโดยมิรอช้า หากทว่าสิ่งที่ข้ารับใช้นำมากลับเป็นเพียงใบชาพื้นเพธรรมดา เขาจึงตัดสินใจออกตามหาด้วยตนเอง พร้อมกับสั่งให้บ่าวกระจายตัวไปยังเมืองต่างๆ เพื่อค้นหาใบชาที่ดีที่สุดในใต้หล้า และนำกลับมาถวายแด่องค์ฮ่องเต้ ผู้ยืนอยู่เหนือผู้คนในแผ่นดินชวน ขุนนางรูปงามออกตามหาชาเลิศรสตามเมืองต่างๆ จนมาถึงเพิงน้ำชาชานเมืองฉิน หลังจากดื่มกินชำระเงินเสร็จและลุกขึ้นเพื่อจะเดินทางต่อ ขุนนางหนุ่มพลันได้ยินเสียงพูดคุยของคนโต๊ะด้านข้าง ซึ่งกำลังเจรจากันอย่างสำราญด้วยความเมามาย หัวข้อสนทนาทำให้เขาชะงักและนั่งลง พวกเขาพูดคุยกันถึงโรงน้ำชาแห่งหนึ่งในเมืองฉือ ว่ากันว่าโรงน้ำชาแห่งนั้นมีชาเลิศรสสุดหาที่ใดเปรียบ รวมถึงเจ้าของโรงน้ำชาก็งดงามสุดบรรยาย ประหนึ่งเดินออกมาจากภาพวาดของจิตรกรยอดฝีมือ ขอเพียงได้สบตากับเจ้าของโรงน้ำชา ก็จะมิสามารถสลัดใบหน้าอันงดงามนั้นออกไปจากความคิดได้เลย แม้กระทั่งยามหลับนอนกับภรรยา ก็มักจะจินตนาการว่าภรรยาของพวกเขาคือเจ้าของโรงน้ำชาผู้นั้น ขุนนางหนุ่มรีบไต่ถามชื่อของโรงน้ำชานั้นด้วยความสุภาพ จากนั้นจึงรีบขึ้นรถม้าเดินทางเข้าเมืองฉือทันที เขาหาได้สนใจหน้าตาของเจ้าของโรงน้ำชาหรือไม่ แต่เขาสนใจถึงชาอันเลิศรสว่าสมคำร่ำลือหรือไม่ โรงน้ำชาอู่เฉียน ขุนนางหนุ่มเอ่ยชื่อโรงน้ำชาขณะนั่งรถม้า คาดหวังเหลือเกินว่าเขาจะได้พบกับสิ่งที่ปรารถนา